สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ พิชิตศัพท์อังกฤษ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith อาจารย์ผู้เขียนหนังสือวิชาการด้านภาษาอังกฤษกว่า 65 เล่ม วางจำหน่ายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศกว่า 30 ปีครับ เช่นหนังสือ TOEIC เป็นคนเขียนหนังสือ TOEIC เป็นคนแรกของประเทศไทย หนังสือด้าน toefl หนังสือด้านการแปล grammar อื่นๆอีกมากมาย เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยกว่า 10 มหาวิทยาลัยกว่า 10 ปี ในระดับชั้นปริญญาตรี โท และเอก และก็ที่สำคัญก็คือเป็นอาจารย์สอนคอร์สออนไลน์ในระดับแรกๆ คนแรกๆในด้านภาษาอังกฤษของ www.skilllane.com และ www.chulabookcourse.com ด้วยนะครับโลกเปลี่ยนไปท่านผู้ชมครับ World change and we have to change education system. Educational system has to be changed too. ถ้าเราไม่เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างก็จะเปลี่ยนเรา เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับ เปลี่ยนจากไหน เปลี่ยนจากอยู่บ้านก็เรียนภาษาอังกฤษได้ Sources for learning English are various. แตกต่างกันมากเลย แต่ว่าการพูดภาษาอังกฤษ whenever not only Thai people, people around the world speak English, the difference that we can see clearly is pronunciation, but the same thing that we have to use is vocabulary. ดังนั้นคอร์สนี้จึงคิดแล้วคิดอีกว่าจะทำอย่างไรให้ผู้เรียนกับผมนักศึกษาที่สอบแล้วก็เป็นพงเป็นแพทย์กันเยอะแยะในปีนี้นะครับของผมนี่นะครับ ได้เรียนรู้ศัพท์ได้ง่ายขึ้น จึงเกิดการบูรณาการในการเรียนรู้คำศัพท์นำเสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith 3 แนวทางด้วยกัน เพราะว่าศัพท์มีความสำคัญทั้งต่อการพูดภาษาอังกฤษ ทั้งต่อการฟังภาษาอังกฤษ ถ้าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องไม่ใช่ pronunciation อย่างเดียวนะครับ เป็นคำศัพท์ด้วย และอย่างที่ 3 ทั้งการสอบครับ เพราะฉะนั้น whoever said English is easy, don't believe them, and whoever said English is the same as Thai language, don't believe. สองอันนี้ไม่มีทางเป็นอันเดียวกันได้ เราอาจจะเห็นว่าเสียงในภาษาอังกฤษแตกต่างกัน นั่นคือเสียง pronunciation นั่นคือโทนของแต่ละภาษา แต่ว่า vocabulary ยังเป็นอันเดียวกันนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ผมได้ทำวิธีจำคำศัพท์ 3 วิธี ท่านถนัดด้านใดก็ว่าไป 1. แบบวิชาการล้วนๆ prefix root suffix โอ้โห แบบนี้เป็นแบบที่หลายท่านเนี่ยจะได้คำศัพท์อย่างมากมาย ท่านผู้ชม beauty เป็นคำอะไรนะครับ beauty เราไม่รู้จักเรารู้จักแต่ beautiful เป็นนามท่าน นามกับกริยาใช้แบบเดียวกันไหม ไม่เหมือนครับหนึ่งเป็นนาม ท่านอย่ารังเกียจการเรียนแบบนี้ เพราะมันจะทำให้เรารู้จริง และก็ใช้ได้จริงครับ เป็นผู้ที่ educated จริงๆหนึ่ง beauty เป็นนามสอง beautiful เป็นอะไร เป็น adjective ครับ อาจารย์รู้ได้ยังไง ใครก็รู้ เพราะเขาสังเกต เขาดูที่ suffix ending ด้วย beautifully เป็น adverb ทั้งหมดใช้ไม่เหมือนกัน และมีคำหนึ่ง beautify beautify ครับเป็นกริยา ซึ่งกริยาก็ผันรูปได้ 4 ช่อง 12 tense 24 รูป โอ้ไม่ต้องจำขนาดนั้นหรอกครับ จริง ๆ ไม่ต้องจำถึงขนาดนั้น แต่การรู้เหล่านี้มันมีความแตกต่างกันในภาษาอังกฤษ เช่น ในภาษาไทย แหวน เพชร ราคาแพงวงหนึ่ง ภาษาไทยไปข้างหน้าอย่างนี้นะ แต่ภาษาอังกฤษเวลาเราได้คำศัพท์แล้วเนี่ย ถ้าได้แบบที่ผมสอน 1 prefix root suffix ท่านจะใช้ได้เลยเพราะผมสอนในห้องนี้ผมสอนการใช้คำศัพท์ การเรียงคำศัพท์ด้วย แหวนเพชรราคาแพงมาก ๆ วงหนึ่ง ภาษาไทยแต่งไปข้างหน้า แต่ภาษาอังกฤษหาเป็นเช่นนั้นไม่ใน 3 part ด้วยกัน ก็คือหน้าผมใช้โครงสร้าง 4 3 2 1 เป็นคนเดียว คนแรกที่คิดค้นวิธีการใช้การเรียงประโยคแบบ independent clause simple sentence แบบนี้ขึ้นมานะครับ ท่านจะใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างมีศักยภาพทั้งพูดอ่านเขียนแน่นอน And extremely expensive diamond ring diamond ring ห้าคำเวลาเรียงไม่ใช่เรียง ring diamond expensive extremely and ไม่ใช่อย่างนี้ นี่คือภาษาไทย ท่านมาเรียนแบบเป็นระบบ systematical learning with อาจารย์ Nares Surasith. In this course, your English will be much better. ก็ดูหนึ่งว่าในเรื่องของการสร้างคำศัพท์ที่ผมสอนนักเรียนนักศึกษาที่จะไปเป็นแพทย์เป็นทันตะเป็นเภสัชอะไรพวกนี้หรือคนอื่นๆด้วยเพื่อสอบ toefl ในรูปแบบของ prefix root suffix ครับท่านผู้ชมดีมากๆเลย อย่างที่สองผมก็นำวิธีใหม่ เผื่อคนที่ไม่ชอบวิธีนี้โอ้วิธีนี้ยากไป ผมต้องไปสอบ toefl ผมต้องไปสอบ TU GET ผมไปสอบ CU TEP มีข้อสอบที่เรียกว่า vocabulary โดยเฉพาะของ toefl ไม่มีใน TOEIC คำที่เป็น synonym antonym วิธีที่ 2 ก็เลยนำวิธีวิเคราะห์ข้อสอบ ดูจากบริบท context clue วิธีที่ 2 นี้ก็ถือว่าดีมาก ๆ เลยได้ประโยชน์จากการทั้งจำศัพท์จาก text และก็คำพ้องคำเหมือน ซึ่งอยู่ในรูปของ synonym และก็ทำข้อสอบของคำศัพท์ TOEFL ได้ด้วย เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สอนให้เราท่านทั้งหลายได้รู้วิธีการ และวิธีนี้ผมสอนวิธีการแปลด้วย เดินประโยคอย่างไรในการแปล และจะนำไปสู่การอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่อง สูตรผมในการอ่านภาษาอังกฤษไม่มี skimming scanning เพราะผมต้องการ educate my students to understand how to read the books and how to speak English. And then the most important thing is that how to obtain, how to gain knowledge from reading comprehension. นั่นคือวัตถุประสงค์ของผม educate เด็กไทย ให้มีความรู้ไม่ใช่ไปจิ้มเอา อย่างที่ 3 สองแบบนี้ผมเรียนแล้วครับ แต่ว่ามันจำยากแบบที่ 3 ครับ 1,300 คำศัพท์ provide for all of us จัดเตรียมไว้ให้กับทุกท่านในการที่จะอ่านเอาวันละรอบ โอ้โห นี่ฉมังมากเลยนะ อ่านวันละรอบ TOEFL TOEIC ข้อสอบใดก็ตามเสร็จท่านแน่นอน ถ้าท่านได้ 1,300 คำศัพท์ที่ผมจัดเตรียมไว้ให้มี 1 คำ 2 ขออภัย มีคำ มีการอ่านคือคำอ่าน เช่นคำว่า education ก็เป็น education นี่ฮะ information เขียนว่ามีคำแปล และก็มี noun adjective adverb เพราะว่าการเรียนในห้องนี้รู้เฉพาะคำศัพท์ทำให้เราไม่เก่ง เพราะเราใช้คำศัพท์ได้ไม่ various แต่ถ้าเรารู้วิธีวางประโยคตามที่ผมสอน 4 3 2 1 5 4 3 2 1 6 4 3 2 1 ไปเรื่อยๆ ใน independent class แบบนี้ท่านจะแต่งภาษาอังกฤษได้หลากหลาย ท่านเห็นไหมฮะ ว่าคำศัพท์มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มั่นใจว่าคอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ทำให้หลาย ๆ ท่านกระจ่างขึ้นในการเรียนคำศัพท์ แล้วก็เพิ่ม multiply your vocabularies เพิ่มคำศัพท์ได้อย่างมหาศาลนะครับ